ค่ะสวัสดีค่ะนะคะสวัสดีในวันที่3พฤศจิกายนนะคะพุทธศักราช2564นะคะภาคเรียนที่2ผ่านมาแล้วนะวันนี้วันที่3แล้วนะคะแน่นอนนะเมื่อวานนี้เราเรียนเรื่องนะคะแรงโน้มถ่วงเป็นการทบทวนนะคะเป็นการทบทวนนักเรียนหลายๆคนก็ได้คะแนนนะแจกคะแนนเมื่อวานนะคะแจกคะแนนวันนี้ก็จะแจกอีกแน่นอนนะคะสำหรับนักเรียนที่ตั้งใจเข้ามานะคะนะตอบเลยนะลูกนะคะคิดดังๆแต่คิดสิ่งที่มันเป็นคำตอบนะคะสิ่งที่แบบนอกเหนือคำตอบเนี่ยนะคะ คิดดูแล้วเอ๊ะนะคะคำตอบน่าจะเป็นแบบนี้ก็ตอบมาเลยนะคะไม่ว่ากันนะตอบผิดหรือตอบถูกยังไงเดี๋ยวครูหลิงก็จะเฉลยสิ่งที่ถูกต้องให้นะคะแต่ขอให้นักเรียนมีส่วนร่วมให้เยอะที่สุดนะคะจะได้แอคทีฟตัวเองด้วยนะลูกนะ นะคะ เผื่อมีเสียงเนาะนะคะมาดูนะคะวันนี้เราจะเริ่มด้วยที่นะคะ ตัวกลางของแสงนะคะตัวกลางของแสงซึ่งตัวนี้ก็เป็นการทบทวนเหมือนเดิมนะคะทบทวนเหมือนเดิมแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่าแสงนั้นเนี่ยนะคะนะแหล่งกำเนิดแสงนะคะที่ใหญ่ที่สุดนะคะที่โลกของเราได้รับนะคะจากนะที่ไหนคะที่ไหนคะเป็นแหล่งกำเนิดแสงที่ใหญ่ที่สุดที่โลกของเราได้รับ ที่ไหนคะ
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ใครตอบใครตอบใครตอบเมื่อกี้
อาชินีค่ะ
วาริศ
อาซินีใครอีกคะ
วาริศลาค่ะ
กมลฉัตรใช่ไหม
กมลฉัตรด้วยใครอีกที่ตอบเมื่อกี้
วาริศลาค่ะ
วริศราก็ตอบใครอีกใครอีกเมื่อกี้ได้ยินเสียงผู้ชายด้วย
เหมือนอัดเลย เสียงเหมือนอัดเลย
เสียงใครคะเมื่อกี้น่ะ บอกมานะ
เสียงอัดหรือเปล่า อัด
ไม่บอกไม่ได้คะแนนนะอัดเหรอเอกวิทย์ใช่ไหมคะตอบเลยนะตอบเลยนะคะตอบเลยนะตอบไวตอบช้าไม่ว่ากันแต่ขอให้ตอบนะคะคุณเนี่ยเห็นไหมคุณหลิงให้คะแนนเลยนะ ทีนี้นะคะ แสงเนี่ยนะคะมาจากดวงอาทิตย์นะคะมาจากดวงอาทิตย์แสงที่มาจากดวงอาทิตย์เป็นสีอะไร ทบทวนนะนี่ทบทวนนะคุณหลิงสอนไปแล้วเป็นสีอะไร
สีขาวค่ะ
สีขาวถูกต้องนะคะสีขาวใครตอบมาตะกี้เมื่อกี้มีอาซินีตอบแล้วใครอีก
สีขาวครับ
นริศราใช่ไหมตะกี้ใช่ไหม โอ้แจกคะแนนค่ะแจกคะแนน นะคะมีใครอีกมีใครอีก
ผมครับ
ใครครับ นาวาใช่ไหม
ธนกิจครับ
นาวาก็ตอบโอเค
ครับ
แสงนะคะที่มาจากดวงอาทิตย์นั้นเป็นแสงขาวนะนักเรียนนะเป็นแสงขาวเพราะว่าเรามองไปแบบนี้เราจะไม่เห็นสีจากดวงอาทิตย์นะคะนะเราจะไม่เห็นสีจากดวงอาทิตย์ใช่แต่ถ้านะคะเราเอาแสงจากดวงอาทิตย์นั้นมาผ่านปริซึมนักเรียนมันจะแยกออกมาเป็น7สีเลยนะคะเขาเรียกว่าสเปกตรัมนะคะเดี๋ยวนักเรียนโตขึ้นนักเรียนจะได้เรียนรู้แต่ให้ความรู้พื้นฐานไว้ก่อนนะคะทีนี้แสงนะคะเมื่อมาจากดวงอาทิตย์แล้วเนี่ยนะคะนะเวลาที่มันเคลื่อนที่ผ่านมานะคะ
เห็นแต่สีขาว
มันก็จะมาตกกระทบกับวัตถุ สมมุติว่าเราเนี่ยไปยืนอยู่กลางแดดถูกไหมคะไปยืนอยู่กลางแดดมันก็ทำให้เราเกิดอะไรขึ้นคะเรามองไปที่พื้นเราเจออะไรลูก
ร้อนค่ะ
ร้อน
แล้วก็เห็นเงา
ฮะ
ร้อนแล้วก็เห็นเงาตัวเอง
เกิดเงา มันเกิดเงาเพราะตัวเราเนี่ยเป็นตัวกลางครูหลิงให้3ประเภท1ตัวกลางโปร่งใส โปร่งแสงหรือทึบแสงตัวเรา
ทึบแสงค่ะ
เป็นยังไงคะ
คือแสง
แสงค่ะ
ไหนใครตอบใครตอบให้คะแนนใครตอบ
อาซินีค่ะ
เอาอาซินีได้อีกแล้วคนอื่นให้ครูหลิงได้ยินเสียงหน่อยใครอีกใครอีกตอบมาเมื่อกี้
พร บริวัชราพร
ผมครับ
วริศราใครอีกคะ
ภารกิจครับ
ธนกิจแล้วใครอีกลูกวัชราพรคนไหนครูหลิงยังไม่เอ่ยชื่อนักเรียนต้องแจ้งเลยนะว่าหนูตอบนะคนที่ไม่ตอบตอบเลยนะคะตอบเลยนะลูกนะ คนเราเป็นวัตถุทึบแสงนะแสงมาแล้วแสงผ่านตัวเราไม่ได้มันก็เลยเกิดเงาขึ้นบนพื้นถูกไหมคะฉะนั้นแล้วเขาเลยบอกว่า ใช่ตัวกลางของแสงนั้นเนี่ยนะคะเมื่อนำมากั้นแสง ทำให้นะ
เกิดเงา
เราสามารถที่จะมองเห็นแสงทะลุผ่านวัตถุนั้นนะคะนะถ้าหากว่าเห็นแสงทะลุผ่านวัตถุนั้น เขาจะเรียกตัวกลางนั้นว่าตัวกลางโปร่งอะไรลูก โปร่งอะไรคะ
ลงแสง
โปร่ง
โปร่งแส
นี่ดูตามครูหลิงให้ดูหน้าจอด้วยนะให้ดูหน้าจอด้วยโปร่งอะไรคะ
ง
โป่ง
โปร่งใส
โปร่งใสโปร่งใสคือมองเห็นตาเรามองทะลุไปได้เลยนะคะนั่นคือแสงผ่านไปได้หมดเราจะเรียกว่าตัวกลางโปร่งใสนะคะวัตถุเมื่อนำมา
แสงผ่านตัวเราไม่ได้
กั้นแสงแล้วแสงนะคะหรือมองเห็นสิ่งที่อยู่ด้านหลังนั้นชัดเจนนะ ยกตัวอย่างเช่นอะไรหนึ่งคืออะไรคะตัวนี้คืออะไรนะลูก
กระจก
กระจกสองคืออะไรคะที่เรามองเห็น
น้ำ
น้ำสามคืออะไรคะ สามคืออะไรคะ
อากาศ
อากาศเก่งมากคืออากาศนักเรียนตอบเลยนะบางทีครูหลิงบอกว่าไม่ได้ให้คะแนนนะแต่ครูหลิงแอบมือครูหลิงเนี่ยแอบติ๊ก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 ให้นะคะติ๊กติ๊กให้อยู่นะเนี่ยครูหลิงจะเลื่อนไปดูนะคะแต่ละคนแต่ละคนว่าหน้าแต่ละคนอยู่จอหรือเปล่าหรือว่าหันไปทางซ้ายทางขวาหันยังไงครูหลิงเห็นหมดเลยนะเห็นหมดเลยนะคะอ่ะตัวกลางโปร่งใสนะคะเช่นกระจกใส
อากาศเรามองไม่เห็น
เช่นน้ำเช่นอากาศ
น้ำ อากาศ
ครูหลิงถามก่อน ถ้ากระจกเงาที่ส่องตัวเราล่ะลูกนักเรียนคิดว่าจะเป็นโปร่งใสไหมคะ คิดดังๆคิดออกมา
ไม่
ไม่
ไม่ค่ะ
ค่ะ ครับ
ไม่ค่ะ
กระจกเงาที่เราส่องภาพอะที่เราส่องดูตัวเราเวลาแต่งตัวนะดูว่าสวยหรือหล่อหรือยัง
มันย้อนกลับ มันย้อนกลับ
เป็น อ๋อมันสะท้อนกลับใช่ไหมครูหลิงถามว่ามันเป็นตัวกลางโปร่งใสไหมคะ
ไม่
ไม่ค่ะ
ไม่มันน่าจะเป็นตัวกลางอะไรนักเรียนคิดว่า
ไม่ใช่ตุก มันน่าจะต้อง
ค่ะ
ตัวกลางโปร่งแสง
แสง
ใช่เหรอโปร่งแสงเหรอ เดี๋ยวนะคำตอบนี้เดี๋ยวเราจะหาคำตอบถัดไปว่าเฮ้ยแล้วที่เราตอบว่าตัวกลางโปร่งแสงเนี่ยนะ
แสง
มันจริงหรือเปล่านะเมื่อกี้ครูหลิงถามว่ากระจกเงาใช่ไหมเพื่อนๆบอกว่าตัวกลางโปร่งแสงเอ๊ะมันจะไปสู่คำตอบของเรานะคะ มาดู ตัวอย่างนะคะโปร่งใสมีกระจกใส มีน้ำมีอากาศนี่คือ3ตัวอย่างแรกนะคะต่อมานะเรามาดูถัดไป วัตถุโปร่งแสงเมื่อกี้นักเรียนบอกครูหลิงว่าวัตถุโปร่งแสงนะคะคือกระจกเงาเป็นวัตถุโปร่งแสงนะกระจกเงานะครูหลิงพูดถึงกระจกเงานะคะ
ก็จะมี
เรามาดูความหมายของคำว่า
โอ้ ทึบแสง
โปร่งแสงบ้างลูกวัตถุโปร่งแสง คือวัตถุนะคะบางชนิดเมื่อนำมากั้นแสงแล้วจะมองเห็นแสงหรือสิ่งที่อยู่ด้านหลังนั้นไม่ชัดเจน ครูหลิงถามว่ากระจกเงา เมื่อเราเอามาส่องตัวนักเรียนยังมองผ่านกระจกเงาไปเห็นด้านหลังกระจกเงาแวบแวบแวมแวมบ้างไหม
ไม
เห็นหรือเปล่าลูก
่ เห็นแต่ตัวเรา
เห็นถ้าเห็นแต่ตัวเราเห็นแต่ตัวเราแสดงว่ามันจะใช่วัตถุโปร่งแสงไหมคะกระจกเงา
แล้วก็เห็นสิ่งที่มันอยู่ข้างหลังเรา
ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่
อย่าสั่นหน้าโคกตอบออกมาครูหลิงจะได้รู้ความคิดว่าเราคิดอะไรสั่นหน้าครูหลิงไม่รู้นะว่าหนูตอบยังไงนะคะเพราะครูหลิงเนี่ยกำลังรู้ไหมว่าเนี่ยถ้านักเรียนย้อนดูวิดีโอนะครูหลิงจะเลื่อนไปดูเด็กแต่ละคนเลยนะเด็กแต่ละคนตอบหรือเปล่านะคะ
ไม่ใช่ ค่ะ
แสดงว่ารูปที่เราเห็นน่ะนะคะในกระจกเงามันคือตัวเราทั้งหมดใช่ไหมคะมันคือตัวเราทั้งหมด
แล้วก็เห็นสิ่งของที่อยู่ข้างหลัง
แสดงว่าแสง แสงมันกระทบกับตัวเราแล้วมันสะท้อนเข้าไปในกระจก นะคะแล้วมันสะท้อนกลับเข้ามาที่ในตาของเราฉะนั้นกระจกเงาครูหลิงเฉลยเลยนะมันเป็นวัตถุทึบแสงนะคะ และความรู้อีกค่ะ กระจกเงา กระจกเงาเนี่ยจริงๆมันคือกระจกใสนะนักเรียนนะมันคือกระจกใสมองภาพนะคะครูหลิงวาดกระจกใสมาบานหนึ่ง นักเรียนรู้ไหมว่าเขาเคลือบอะไรทำไมจากกระจกใสถึงกลายเป็นกระจกเงาได้
สีเหรอ
น้ำฝนค่ะ
สีอะไรนะใครตอบอะไรบ้างนะ
กับสีดำ สีดำ
สีดำ
พลาสติก
มีอะไรอีกนะลูกสีดำ
พลาสติก
พลาสติก จริงๆแล้วด้านหลังนั้นเขาจะเคลือบมันด้วยประหลอดค่ะนักเรียนคะเขาจะเคลือบมันด้วยประหลอดนะคะประหลอดตัวนี้นะคะนะเวลาที่มันอยู่ด้านหลังเนี่ยนะคะมันจะทำให้ด้านที่เขาเคลือบไว้นั้นเนี่ยนะคะเกิดทึบถูกไหมคะเกิดทึบเมื่อเราส่องนะคะกระจกนะคะเมื่อเราส่องกระจกนะตัวความทึบตัวนั้นเนี่ยนะคะแต่ฝั่งนี้ใสไงใช่ไหมฝั่งนี้ใสเมื่อเราส่องกระจกไปนะคะมันก็เลยเกิดสะท้อนแสงสะท้อนเนี่ยกลับเข้ามายังตาของเรานะคะฉะนั้นกระจกเงาเป็นวัตถุทึบแสงนะลูกนะ
รอบคืออะไร
เรามาดูวัตถุโปร่งแสงอีกครั้งหนึ่งนะคะนะเมื่อกี้อธิบายกระจกเงาเพราะว่าหลายคนบอกว่ามันเป็นวัตถุโปร่งแสงนะคะครูหลิงก็เลยอธิบายให้เข้าใจนะลูกนะวัตถุโปร่งแสงคือวัตถุที่นำมากั้นแล้วสามารถที่จะมองเห็นวัตถุนะที่อยู่ด้านหลังไม่ชัดเจนยกตัวอย่างเช่นอะไรบ้าง ถุงพลาสติกที่เป็นสีแต่ถ้าเป็นถุงพลาสติกใสล่ะนักเรียน
พลาสติกหมอก
ถ้าเป็นถุงพลาสติกใส
ก็ มองชัดนะครับ
มองชัดอยู่แน่ใจว่ามองชัดเป๊ะ
แต่ไม่ชัดไม่เป๊ะ
บางทีถ้าเป็นใสแบบถ้าเป็นใสกิ๊กใช่ไหมถ้าเป็นใสกิ๊กนะคะนะ ก็อาจจะเป็นวัตถุโปร่งใสได้แต่เท่าที่ดูนะถึงจะใสแค่ไหนก็ยังมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ
ไม่ เห็น ชัด
หลังจากนั้นมีหมอกนักเรียนรู้จักหมอกเนาะนะเวลาหมอกลงเป็นไงคะไม่ค่อยเห็น
รู้จักมัน ก็ออกมาตอนเช้าเช้า
ใช่กระจกฝ้า นะกระจกฝ้านะคะ กระจกฝ้านี้เป็นกระจกที่เขาชอบติดในห้องน้ำ นะคะชอบติดในห้องน้ำ
อ๋อ ไม่ให้คนเห็นเหรอเวลามีน้ำออกมาก็จะขึ้น
อย่างนักเรียน นักเรียนเคย ไปห้องน้ำในวัดไหม ห้องน้ำในวัดนะคะนะ
เคย
ตอนกลางวันเขาจะไม่เปิดไฟแต่ว่าถ้าเรามองให้นักเรียนสังเกตนะเวลานักเรียนไปวัดนะคะส่วนมากมันจะเป็นวัดหรือว่าโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนรัฐบาลคุณหญิงเห็นบ่อยนะคะนะส่วนโรงเรียนของเรานี่
ค่ะ
มีวัตถุโปร่งแสงอยู่ที่บานประตูนักเรียนสังเกตนะถ้านักเรียนได้มานะคะบานไม่ใช่บานประตูบานหน้าต่างเล็กๆนะคะที่อยู่ในห้องน้ำนะคะ
นี่เหรอด้านนี้เหรอ
เปิดเอาอากาศนะตัวนั้นก็เป็นโปร่งแสงนะคะคือให้แสงเข้ามาแต่ว่าเรามองออกไปไม่ชัดคนข้างนอกก็มองเข้ามาหาเราไม่ชัดนะคะนะบนเพดานของห้องน้ำวัดนะคะเขาจะเอากระจกฝ้ามาติดไว้ถ้าหากว่าเขาใส่หลังคาทึบไปหมดเลย
แล้วก็ให้อากาศ ก็มันเป็นจุดเล็กๆไงครู
นะเอาว่าไงอนนบ อนบ raise your hand because เพราะอะไร มีคำถามเหรอคะ มีคำถามเปล่าไหนอนบครูหลิงหาอนบก่อน อนบ ยังไม่มีใช่ไหม นะคะ ฟังครูหลิงก่อนนะคะ สมมุตินักเรียนไปเข้าห้องน้ำนะคะ สมมุติว่านักเรียนไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมลูก ตอนกลางวันนักเรียนไม่ต้องเปิดไฟเลย เพราะแสงมันจะเข้ามาผ่านกระจกฝ้าเข้ามานะคะ ผ่านฝ้าเข้ามา
ตอนค่ำ
ทำให้เรามองเห็นภายในห้องน้ำสว่าง แต่ คนที่สมมุติว่ามีคนขึ้นไปซ่อมหลังคา นักเรียนกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ทำธุรกิจ ทำกิจวัตรส่วนตัวอยู่ คนที่อยู่บนหลังคาก็ไม่สามารถที่จะมองลงมาเห็นนักเรียนนะ แล้วนักเรียนมองไปมองออกไปข้างนอกอาจจะเห็นเงาเฉยๆ
ก็ไม่เห็น
นะเห็นเงาเฉยๆแต่ว่าไม่เห็นกัน แต่เราจะได้เห็นแสงชัดเจนเราจะสว่างในห้องน้ำนั้นโอเคนะคะ นี่คือกระจกฝ้านะคะ นี่คือกระจกฝ้าเอาต่อมามาพูดถึงวัตถุทึบแสงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวครูหลิงจะเช็คชื่ออีกครั้งหนึ่งอยู่นะ จะเช็คชื่ออีกครั้งหนึ่งนะคะอ่ะย้ายมาก่อน วัตถุทึบแสงคืออะไรนะคะ วัตถุทึบแสงคือวัตถุที่นำมากั้นแสงแล้วทำให้ไม่สามารถมองเห็น แสงหรือว่าวัตถุที่อยู่ด้านหลังได้เลย เช่น สัตว์ต่างๆเห็นไหม สุนัขวิ่งเล่นอยู่กลางสนาม นักเรียนก็เห็นแต่เงามันใช่ไหมนะคะ ไม่ใช่ว่าสุนัขโปร่งแสงหรือโปร่งใส ถ้าโปร่งใสเนี่ยเราจะมองไม่เห็นตัวสุนัขเลยนะ หรือว่ามองเห็นอาจจะเห็นตัวสุนัขแต่ว่ามันเป็นเหมือนอากาศไปหมดเลยนะคะ
เราก็จะเห็น
หนังสือวางอยู่นะคะ ก็ทึบแสงผลไม้ตางๆตัวคนต้นิไม้
แล้วก็จะเกิด่เงาเหมือนเด ม
นะคะ วัตถุสิ่งของแล้วแต่ว่าจะเป็นชนิดใด
อะไรก็เกิดเงาหมด
นะคะ โอเค ต่อไปนะลูกนะ ไปไหนแล้ว หมดแล้ว ทีนี้มาถึงคำถาม แทนแทนแจกคะแนนแจกคะแนนแจกคะแนนนะจ๊ะ
5 คะแนน
แจกคะแนนเดี๋ยวใคร raise your hand อนบอนบครับอนบไม่ต้องส่งแชทที่มันเป็นตัวฟันหนูหรือเป็นสติกเกอร์มานะ ไม่ต้องนะลูกนะ
มันหนูคืออะไร
นะคะ เพราะว่าเวลาครูหลิงอธิบายอยู่ครูหลิงจะเอ๊ะสะดุดไงคือแทนที่จะข้อเนื้อหาต่อเนื่องเพื่อนฟังเพลินๆแบบเนี้ยจะกับจะต้องแบบว่าอันนี้นะคะ เดี๋ยวอ่ะ เปิดกล้องทุกคนครูหลิงแคปหน้าจออีก เช็คชื่อ นะคะ อีกหนึ่งรอบ จะหมดเวลาแล้วอีก5นาทีนะคะ หมดอ้อไม่สิ หมดเวลา 10 นาฬิกานะเหลืออีก15นาทีนะคะเหลือ14นาทีแล้วตอนนี้นะคะครูหลิงแคปหน้าจอวัน มีกมลพัฒน์อนบเอกวิทย์ไม่เปิดกล้องนะครูหลิงหักคะแนนนะจ๊ะ ให้เห็นหน้าเห็นตาเห็นหน้าเห็นรอยยิ้มค่ะ ดูซิว่าแต่ละคนนั้นเป็นยังไงบ้างครูหลิงคิดถึง กมลพัฒน์อยู่ไหมคะ นับหนึ่ง เอกวิทย์นับหนึ่ง เอกวิทย์นับสอง กมลพัฒน์นับสอง หาย ไปไหน บรภพมาไหม ถ้าแคปหน้าจอไม่เจอนี่ไม่เช็คชื่อให้นะคะต้องอยู่ครบนะ ต้องอยู่ครบนะ เอกวิทย์นับสาม กมลพัฒน์นับสาม หายไปไหนคะแคปหน้าจอเช็คชื่อครั้งที่สองถ้าครูเช็คถึง3 ครั้งแล้วไม่อยู่ก็ bye bye นะจ๊ะคนนั้น นะ ไม่เช็คชื่อให้นะจ๊ะกมลพัฒน์เปิดค่ะอ่ะ มาแล้วเอกวิทย์เอกวิทย์หายไปไหนมาอัดหายไปไหนมาครับ เข้าห้องน้ำหรือว่าไม่เปิดหน้าอันหล่อเหลาให้ดูน้อยให้เห็นน้อยคิดถึงนะ กมลพัฒน์ยังอยู่ไหมคะ1 2ยิ้มค่ะแคปหน้าจอครั้งที่สอง นี่ อุตส่าห์บอกว่าแบบนี้ นะไม่ต้องบอกไม่ต้องแจ้งล่วงหน้าดีกว่าว่าคุณหลิงจะแคปหน้าจอเนาะ ใครแคปไม่เห็นก็จะได้แบบว่า นี่เอามาแล้วมาแล้วมาครบแล้วอ่ะแคปอีกหนึ่งครั้งหนึ่ง2 3จ้า นะ แคปหน้าจอเพื่อที่จะเก็บงานเก็บรูปหนูนั่นแหละไม่มีอะไรนะคะ มาสู่คำถามแทนเราเหลือเวลาอีก13 นาทีนะคะนะแต่ว่านะเราก็เรียนในเรื่องของอ๋อกมลพัฒน์หลุดไปอ๋อโอเคโอเคนะคะถ้าหลุดไปแล้วพยายามที่จะเข้ามาใหม่แบบนี้ครูหลิงก็อนุโลมนะแต่ถ้าเข้ามาแล้วเว็บเฟบนะคะแล้วก็หายไป หายไปหากันไม่เจอแบบนี้ ช่วงระยะเวลาต่อไปนี้ใครตอบได้ตอบดีใครตอบมา แชทมานะ ให้ยกตัวอย่าง ตัวกลางโปร่งใส ที่นักเรียนคิดว่าในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ยนักเรียนรู้จักมันดี มาคนละหนึ่งอย่าง
มี
ตัวกลางโปร่งใสณัฐพัฒน์ดาแพงมาแล้วหนึ่งณัฐพัฒน์ดาแพงเอาไปจ้ะ1
กระจก
คะแนน วัชรพรจัดไป1 คะแนนน้ำ ช่วงบอกแล้วว่าช่วงเวลานี้แจกคะแนนนะคะครูหลิงมองแชทก่อนนะ ณัฐพัฒน์ดาแพงมาวัชรพรมานนทกรพิพุทธมาโอ้โหนะตอบมาแล้วนะคะมีน้ำนริศราก็บอกว่ามีน้ำอย่างอื่นด้วยก็ได้นะนักเรียนนะดูนะ นะคะมันมีเฉพาะตัวอย่างมาแต่ว่าในชีวิตประจำวันของเรามีเยอะเลยนะ เดี๋ยวนริศราเลขที่9นะคะให้คะแนนก่อน อิทธิพลอากาศนะคะอาศินีลมได้ค่ะนาวากระจกเป็นแบบไหนนาวาต้อง อธิบายความหมายคำว่ากระจกเพราะกระจกมีแบบใสและมีแบบทึบนะแล้วกระจกก็มีแบบประเภทที่ว่าโปร่งแสงด้วยก็มีนะคะอิทธิพลให้ไป นาวาพิมพ์มาใหม่ลูกนาวาอาซินีลมให้ค่ะโอ้อาซินีวันนี้มาแรงนะจ๊ะ แก้วแบบไหนลียนาแก้วแบบไหนแก้วเนี่ยมีประเภทสีด้วยนะถ้าเป็นสีเนี่ยนะคะบอกไปเลยว่าแก้วสีหรือแก้วใส ฟันธงชัดๆฟันธงชัดๆเลยนะจ๊ะวริศรากระจกบอกมาด้วยว่ากระจกแบบไหน นะคะเราเรียนมาแล้วอย่างเมื่อกี้ครูหลิงบอกว่าถ้ากระจกเงาใช่ปะบอกว่ากระจกเงาหรือกระจกใสถ้ากระจกนี้ มันคำตอบยังคลุมเครืออยู่นะจ๊ะ นาวาตอบมาใหม่ใส่เพิ่มไปอีกแค่คำเดียวได้คะแนนนาวา วริศราเพิ่มคำตอบนะคะลียนาใส่มาอีกว่ามันเป็นแก้วแบบไหนลูกแก้วสีหรือแก้วใสเติมมา กมลฉัตรกระจกหน้าต่างนะกระจกหน้าต่างหน้าต่างมันก็มีหลายแบบนะ หน้าต่างบ้านบางคนน่ะเป็นกระจกแบบอย่างสมมุติว่ากระจกหน้าต่างบ้านของคุณพ่อครูหลิงอ่ะเป็นกระจกแบบโปร่งแสงค่ะ เป็นกระจกแบบโปร่งแสงนะบอกมาว่าเป็นกระจกเอาง่ายๆว่ากระจกหน้าต่างใสแบบเนี้ยนะใส
กลมกลมก็มี
ใสชัดเจน จิตติจิตติ จิตติได้จิตติน้ำโอเคจัดไป ใครอีกเดี๋ยวนะครูหลิงไล่อยู่ จิตติได้ไปลียนาตอบมาเพิ่มนะคะตอบไหมลูกตอบอีกวริศราแก้วพลาสติกใสอาซินีขอให้มีคำว่าใสให้ไปเลยไม่ว่ากันนะคะ
ก้อยใส
โฟกแก้ว ในความหมายของนักเรียนแก้วแบบไหนมันมีแก้วหลายแบบ พิมพ์มาอีกดีพิมพ์มา
แก้ว
ณัฐทิมนอากาศโอเค ไหนใครยังไม่ได้ ใครครูหลิงยังไม่ได้อ่านชื่อ อากาศหน้าต่างใสน่ะเห็นไหมวริศรานะมันก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นนะคะ ลียนาแก้วใสเยี่ยมลียนาสุดยอดเอาเลยนะคะ ลียนานะคะ แก้วใสนะคะวริศราหน้าต่างใสโอเคนะคะก็ถูกต้องแล้วนะคะ แก้วใสนะคะ กระจกโปร่งใสนะว่าโอเคกระจกที่เป็นลักษณะโปร่งใสเห็นชัดเจนเนาะขวดใสเอกวิทย์ได้ใช่ถูกต้องนะคะ ขวดใสกระจกใสขวดน้ำ ถ้าตัวเมฆ ธนภัทรจ๋าน้องเกล้าเมฆเนี่ย นักเรียนเคยเห็นเมฆมันบดบังแสงอาทิตย์ไหมคะ เห็นไหมลูก บางก้อนนี่ทุบเลยใช่ไหมแต่บางก้อนนี่เป็นแบบประเภทว่าเข้าไปแล้วมันเป็นมัวมัวเมฆเนี่ยนะคะนะเมฆเนี่ยมันจะเป็นพวกโปร่งแสงนะคะเมฆเนาะ กระจกใสครูรับนะคะแต่ว่าขวดน้ำต้องระบุด้วยว่าขวดน้ำเป็นแบบใสเพราะว่าขวดน้ำมันมีแบบขุ่นด้วยใช่ไหมถ้าบอกว่าขวดน้ำเฉยๆไม่ได้นะเพราะนั้นตัวนี้ถ้าจะคำตอบที่ชัดเจนคือกระจกใสขวดน้ำใส ส่วนเมฆนี่ไม่ใช่นะคะส่วนเมฆนะคะ เมฆนักเรียนมองดูสิมองดูท้องฟ้าเราจะเห็นเป็นก้อนก้อนก้อนใช่ไหมคะเห็นเป็นก้อนก้อนเลยนะคะถ้ามันเยอะมากกลายเป็นทึบแสงได้นะคะแต่ถ้ามันแบบอยู่แบบบางๆใช่ไหมแสงมันผ่านมาเป็นแค่เงานะคะมันก็เป็นโปร่งแสงได้นะคะแล้วแต่ขนาดและความหนาแน่นของมันนะณัฐพัฒน์โฉมรับงานไปจ้าใครยังไม่ได้คะแนน สุภฤกษ์ตอบมาใหม่หรือยังกระจกหน้ารถนะคะกระจกหน้ารถกระจกหน้ารถ ก็ได้นะคะกระจกหน้าแต่กระจกหน้ารถเนี่ยบางคนเป็นแบบโปร่งแสงนะคะ คืออะไรคือรถบางคันเนี่ยข้างนอกมองมาเห็นนักเรียนเห็นฟิล์มไหมถ้าฟิล์มถ้ากระจกที่ ถ้ารถยนต์ที่กระจกนะคะรอบคันเนี่ยติดฟิล์มตัวนั้นฟิล์มมันเป็นตัวกลางโปร่งแสงแต่ถ้ากระจกรถที่ยังไม่ติดฟิล์มตัวนั้นเป็นตัวกลางโปร่งใสแน่นอนโอเคนะอันนี้คือครูหลิงอธิบายเพิ่มนะจ๊ะ ณัฐพัฒน์ดาแพงกระจกใสโอเคนะคะ โอเค กระจกใสขวดแก้วขวดแก้วก็ให้นะณัฐพิมลขวดแก้วบางทีขวดแก้วเฉยๆมันก็ยังมีสีสันนะนักเรียนเคยเห็นขวดแก้วที่เป็นสีปะนะคะอันนั้นมันจะเป็นโปร่งแสงนะคะต้องบอกว่าขวดแก้วใสอย่างเงี้ยนะคะโอเค ณัฐวราอยู่ไหนณัฐวรา ณัฐวราณัฐวราณัฐวราไม่เข้าเรียนเหรอคะ แทนไม่เห็นไม่เห็น ไม่เห็นณัฐวราณัฐวราหายจ้านะคะ อาศินีพอแล้วนะพอแล้วนะโฟกแก้มาแล้วโฟกให้คะแนนไปนะคะประวานอยู่ไหนจ้าประวานประวานตอบมาหรือยังไหนประวาน ประวานตอบมาหรือยัง โฟก <laughs> หน้าต่างแบบใส หน้าต่างแบบใสนะคะกมลชัดโอเคกระจกหน้าต่างโอเคกมลพัฒน์ให้แล้วกันโอเค นะ ไหนดูซิ รู้สึกเพื่อนหายนะใช่ไหมคะ รู้สึกเพื่อนหายไปนะ คนที่เข้าโฮมรูมคาบแรก นะคือวรภพ คือ เลขที่17อ่ะ16กับ17ไม่อยู่เลยนะคะหายไปไหนนะลูกคาบนี้วิทยาศาสตร์ด้วยนะ มีน้องมาด้วยสวัสดีค่ะตัวเล็กน้องวริศราเลี้ยงน้องด้วยเหรอลูกโอเคเอามาเรียนด้วยกันนะคะน่ะ ต่อมา อีก1คะแนนเหลืออีก5นาทีจะหมดคาบ ตัวกลางโปร่งแสงคนละหนึ่งตัวอย่างมาคุณหลิงรอ ใครจะมาก่อนใครจะมาก่อน ใครจะมาก่อน ตัวกลางโปร่งแสงนะตัวกลางโปร่งแสงนะควันณัฐพัฒน์ดาแพงได้มาเยี่ยม แจกคะแนนค่ะแจกคะแนนถ้านักเรียนตอบแบบนี้นักเรียนมีความเข้าใจนะคะ ณัฐพัฒน์ดาแพงให้เพื่อนตอบด้วยนะ มีควันมีหมอกนะคะวัชรพรตอบหมอกมา อิทธิพลเผาวันฝางก็ตอบควันมาอ๋อใช่นะคะตัวกลางโปร่งแสงมีเยอะนะลูกมีเยอะนะคะมีเยอะนะใส่ไปเลยนะคะ รอบนี้กวินภพเข้าเรียนไหมเนี่ย กวินภพก็ไม่เข้าเรียนนะคะหายไปนะคะคาบแรกเนี่ยเนาะทำไมหาย กระจกที่ติดฟิล์มแล้วอาซินีสุดยอดเลยนะคะนี่แน่แสดงว่านักเรียนเข้าใจนริศราบอกว่าหมอกโอเคได้นะคะ หมอก นะคะใครอีกข้างบนเดี๋ยวนะไออิทธิพลบอกคุณหลิงอ่านแล้วนะคะวัชราพรอ่านแล้วนริศราอาซินี นาวาบอกหมอหมอแล้วก็เติมกอไก่ทีหลังเป็นหมอกโอเคนาวาให้ไปนะคะโอ้ยวันนี้นักเรียนได้คะแนนดีจังเลยนะเอกวิทย์อากาศคำว่าอากาศเป็นยังไงเอกวิทย์ต้องบอกนะต้องระบุเพราะว่า คำว่าอากาศมันคือโปร่งใสนะคะเอกวิทย์นะกมลฉัตร กมลฉัตรกระจกฝ้าถูกต้องค่ะกมลฉัตรกระจกฝ้านะคะณัฐพิมลหมอกขวดแก้วควันให้ขวดแก้วก็ต้องบอกว่าขวดแก้วสีขวดแก้วขุ่นแบบนี้นะคะถ้าเราไม่ระบุความใสความขุ่นมันจะกำกวมคำตอบนะคะ อาซินีกล่องพลาสติกโอเคกล่องพลาสติกสีนะคะแต่ส่วนมากถ้ากล่องพลาสติกที่เป็นใสกิ๊กเลยมีไหมก็มีนะคะนะก็มีเหมือนกันแต่ส่วนมากเท่าที่เราดูคือด้วยมันจะยังไม่ใสแบบใสกิ้งอะนะคะก็เป็นโปร่งแสงนะคะอาซินีนะโอ้อาซินีได้หลายคำตอบเลยนะคะวริศราก็ได้ไป คนไหนที่ไม่ตอบตอบนะ จิรัชยาอยู่ไหมคะคุณหลิงยังไม่เห็นจิรัชยาตอบสักคำตอบเลยเพื่อนได้คะแนนนะคะจิรัชยาขา จิรัชยาน้ำทิพย์ค่ะพิมพ์มาค่ะพิมพ์กมลฉัตรตอบมาอีกแล้วถุงพลาสติกสีขอบคุณมากค่ะอาริยนาเมฆได้ค่ะนะคะอาริยนาเมฆได้นะ นะคะกระจกฝ้านนทกรพงษ์พิพุทธโอเคนะคะได้ไปนะโฟกก็บอกว่าแก๊สประเภทไหนอ่ะแก๊สแบบไหนอ่ะลูก คำว่าแก๊สมันก็หมายถึงอากาศ นะคะ ต้องบอกว่าเช่นควัน เช่นฝุ่น ได้นะคะ เช่นพวกควันพวกฝุ่นละอองเยอะๆพวกนี้ก็ถือว่าเป็นกระเป็นอันนี้ได้นะโอเคนะคะควันได้นะ อิทธิพัฒน์นะคะ อิทธิพัฒน์ควันนะคะ ขวดแบบไหนล่ะ นะขวดแบบไหนขวดสีนะคะหมอกจิตติได้ไปนะคะ นาโนเข้าไหมนี่นาโนอยู่ไหน นาโนก็ไม่เข้าเหรอคะ ไหนนาโน นาโนหาย นาโนหาย นี่ตอนนี้เหลือเวลา1 นาทีครูหลิงแคปหน้าจอคนสุดท้ายไว้ก่อนดีกว่า1 2 3นี่นะคะ จะได้รู้กันนะเพราะว่าหลายคน ชอบหนีไปในขณะที่ เรียนยังไม่หมดคาบอะหายไปนะ เอกวิทย์หมอกจิตติหมอกวริศราขวดพลาสติกสีอาศินีขวดแก้วสีโอเคปวรรณรัตน์หมอกนะคะกมลพัฒน์หมอกได้นะทพิมลกระจกฝ้าได้นะคะ จิรัชยาตอบหมอกธนพัฒน์กระจกฝ้าหมอกเติมหอหีบด้วยนะลูกนะควันขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โอเคได้นะจ๊ะเอาล่ะหมดเวลาแล้วค่ะนะคะ ครูหลิงแคปหน้าจอครั้งสุดท้ายหลังจากที่แคปชื่อตะกี้นี้ มองกล้องค่ะ1เอกวิทย์ถ้าไม่เปิดครั้งสุดท้ายมันจะหมดเวลาเร็ว1 2 3มองกล้องค่ะแชะ นะน่ารักมากโอเคสำหรับวันนี้นะคะไว้เพียงแค่นี้นะลูกนะให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนแล้วก็เตรียมเรียนคาบถัดไปหมดเวลาของครูหลิงแล้วคาบนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายลูก ออกเลยนะคะ